และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับนักศึกษานะครับจากมหาวิทยาลัยจามปาสักนะครับคณะนิติศาสตร์และรัฐศาสตร์นะครับที่เดินทางมาแลกเปลี่ยนในครั้งนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับน้องๆนะครับทั้ง5คนนะครับสวัสดีครับสบายดีครับขออนุญาตใช้ภาษาอีสานนะครับแล้วเราก็ใช้ภาษาพื้นถิ่นทางสปปลาวได้เนาะเออครับตอนนี้ขอ หูซื้อแน่ว่าซื้อ,อยังกันแน่<ด>เนาะอ่าเช่นจ้ะสบายดีน้องซื้อนั่งซีไซร์ลมยาเดชซื้อหลินซื้อตุยมาจากคณะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มหาวิทยายลัายจัมปาศักดิ์จ้าปีสามปีสามเนาะน้องตุยจ้าอ่าคนต่อไปแน่โดยสบายดีน้องเอมิสวัวนั่งโมบีสีา่าสารมาจากมหาวิทยายลัายจัมปาศักดของไอบีซ่าจับหนึ่งปีสามปีสามครับ โดยสบายดีซื้อวา่านางจันทร์สวรรค์แสนประเสริฐซื้อเหรินสวัสด์เยียนอยู่คณะนิติศาตสตร์รัฐศาสตร์ปีสีโดยครับปีสามแล้วกับปีสีสบายดีเฮาซื้อพระราชศิรประเสรเิฐซื้อหรินซ,ซื้อด็กมาแต่คณะนินนติาตศาสตร์รัฐศาสตร์ของมหาวิทยายลัายจุฬาฯครับผมสบายดีเนาะข้าพเจ้ามีชื่อว่าทาวันไส้ทราบาดีอ่า เป็นนักศึกษาของคณะนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยจามประซักเนาะปัจจุบันก็ศึกษาอยู่สันปีที่ส่เนาะดรวยก็คือมีปี3ากับปีสี่ดยก็คือคณะเดียวกันน่ะละแมนบอสครับผมมาแลกเปลี่ยนอยู่ทางมออุบลนะครับคณะนิติศาสตร์นะครับรู้สึกว่ามาหนึ่งสัปดาห์แมนบอตอนนี้ก็เรียนาแต่แลวบอกเมื่อนีไอ่เดวจะขอสัมผัสในยังน้อยนะครับบอกถึง ว่ามาอยู่ทางมอุบนนะครับทางอุบลและานีประเทศไทยนี่เป็นยังไงน,นะครับไปนั่งคุยกันจักหนอ่อยอยู่เก้าอีแดานในเนาะหนึ่งปะเชิญรับเชิญรับไปจังหน่อยนะครับเป็นไรไส้มามอุบนเจ้ามือก็หามือสัาดาห,หนึ่งพอดีเนาะครับแล้วก็มาเฮตดกกรรมหลากหลายนะครับ เคยมาอุบลนกันแนบอ๋อเท่านี้สำหรับตัวหนูเองมันเท่านี้เป็นเป็นขังทามิดเลยอ๋อข้างแรกเลยแมนนะครับผูดเดงว่าข้งแรกแน่โอ้ข้งแรกนะครับส่วนผู้เคยมาแล้วนี่น้องดึกหนี่เคยมาอียงเคยมาเฮดเบียงแม่โอ้เฮดเบียงเนาะเออรับ้วกามาเท่านี้ก็มาตอนเฮดเบียงมาเที่ยวมาเลาะนี่กับบ๊วยขกันเนาะแมนมาเท่านี้มาแหลกเปลี่ยน เฮ็ดอีหอย่างแน่มือนหนึง่งเพิ่นผาเฮ็ดอย่างแน่ครับกมีแหลกเปลี่ยนบทเทียนกเฮี่ยแลปปุ๊บกกมีสังสรรค์กันนิดนึงกับบัด,ดีเฮาแน่แล้วก็มีผ่อนค่ายกิจกรรมผ่อนค่ายบใหายการเห็นตึงเขียดน,นิดนึงถ้าเจ้าดูแลเบิง่งนแองดีบอตออรับดีตออรับดีแห้งอืสําหรับตัวหน้องเลยฮะหมายถึงยังไ๋มีบัด,ดีเพิ่นจับคู่เลยบอกกเป็นกลุ่มของร่วมกันเลยเป็นบัด,ดีที่ร่วมแล้วก็มา มาอันนี้เบิงแย่งดูแลแต่แค่เฮาเป็นห่วงเรื่องการกินลบบไปมาแน่คการพักอาศัยนาะเพื่อนกระพาไปเพื่อนก็ะพาไปเจียวผลิตแน่ไล่หลหมองโคตเทียนกันมี่แช่แช่กันแน่เป็นไหมีความสุขดีบ่มี่ความสุขหลายเออแล้วก็ความสุขเรื่องของการเรียนเป็นองไดแน่การการเรียนนี่ขายกันบ่วิชาเรียนต่าง การเฮี้ยนต่างๆสซลายกับอยากขายกันแลมีคําัซับใหม่แนแล้วก็มีบางส่วนที่ก็้ายกว่าหรือว่าเขาใจแย่ออกเป็นละเอียดกว่าแมนดึกนี่ก็ปีซแลลวเนาะแมนปีซแล้วห้อมสิจบเลยเดีวนี้ใกล้จบแล้วอ่าโมเมนก์ับไปนี่ก็จบพอดีบ่กกับไปกับมีแต่ป้องกันบทนิดนึงแล้วก็จบเลยครับผู้ใดปีซีกับสองคนไหน สามโอ้สามคนเนาะแมนอ่าน้องวันเด้เพียงดมาเมอาบนเท่านี้รู้สึกไรแน่โดยรู้สึกเต้นเต้นดีเพราะมันแปลกใหม่สำหรับน้องเนาะ,ะการเฮียนกับระบบแตกต่างจากอยู่สะปะปลาวโดยแล้วก็มาประทับใจยังพิเศษบ่อ่าหลายๆอย่างเลย ผู้คนอยู่นีกะตอนหับเป็นอย่างดีอืมครับใส่ใจดีด้วยมูฮานี่นทั้งมูฮานี่อยู่เป็นคนทางใดกันแน่ของหวันนี่คนทางไหเกิดยูภักเนื้อของประเทศเราพักเนื้อทั้งเล่าเลยโดยแม่แต่ว่าทีมอจะปลาสัางนี่อยูทางไหเล่าไต๋บอแมนเล่าไต๋ป๊อด <laughs> ก็มาเลี้ยนไก่แท้มายูน้ำพี่น้องจากเหนื้อสุดมายูไต่สุดเลยโดยแมนเออ แต่กะฮักในด้านนี้เนาะด้านนิติศาสตร์ด้านกฎหมายด้านกฎหมายค่ะอ่าเดี๋ยวมาบอกต่อในจักน้อยสาผู้เป็นน้องปีสองปีสามเออปีสามปีสามเป็นยังไงมาหม้ออบวนเท่าคุ้กตื่นเต้นารแบบแล้วมาเจอประสบการณ์หม่ใหมประสบการณ์ใหม่เนาะโดยครับ เป็นยังคือได้มากได้เป็นตัวแทนมากในเที่ยนนี้อันน้องเอกอาจารย์คัดเลือกบอกรยังก็มือเอกคัดเลือกเด็เลือกมาเองนี่นะยังมาหาข้อมมือเอืมากจริงิขึ้นหอนบานบ่นนี้กะขึ้นหอดอยู่โอ้ขึ้นหออยู่เนาะเป็นเด็กอางบัีผ้าไปเที่ยวไซแนบอไปเบิงเอียงแน่นมอบนกับผ้าไปเบิง หลายอย่างอย่าง,างไแบบไปบึงตึกแบบกิจกรรมเร่นการเที่ยวเราเขาเ้เฮียนแบบไรน,นี่ขนาดนั้นเที่ยนแบบไรนี่อยังขนาดาแล้วถ้าไปกินเขากินานา้ำเนาะด,ดูแล<ด>บางแยงดี<ม>นะครับมีหลายจาน้องเงนีองน้องแยงกับผู้นน้อยนี่น้องตุยนอ่นองตุยไปแยงไดเออคือซื้อตื่นเต้นเพราะว่ามากที่นี่เป็นขังแหลกที่ได้มากแล้วก็ได้มาหูเกี่ยวกับกฎหมายอยู่ประเทศไทย ครับซึ่งก็มีความแตกต่างกับยูเล่แต่ก็มีความที่คล้ายคือกันนะจังมือนี้เลียนเกี่ยวกับเรื่องยังมือนี้เลียนเกี่ยวกับกฎไม้ปกครองท้องถิ่นเป็นอย่านี้ขอแตกต่างกันหลายบ่ก็มีจุดคื้กันแล้วก็แตกต่างกันอ้างรืบกการปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่ครับพี่ชอบอย่างนี้ประมาณจะนั่งเสียอาจจะบ่งบางอันก็ใกล้เคียงกันเนาะโดยครับอ่ะ มาถึงรุ่นพีแน่ปีซี <4 S 1> นะครับน้องวันไส้หิงไดวันไส้ครับโดยน้องเองก็หูซึกเป็นเกียรติแลวก็มีความผ่าคภูมิใจลายเนาะที่ว่าด้เป็นตัวแทนของนักศึกษาคณะนิติศาสตร์อุตสาหกรรมวิทยาศักดิ์ที่ว่าเลยเขามาแลกเปลี่ยนบทเรียน,นทั้งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยลาลัยอุบลรัตธานี่เนาะสำหรับการตอนฮาร์ปเนาะก็ถือว่า ครูอาจารย์และ่มูเพื่อนที่ว่าอยู่ทั้งคณะนิติศาสตร์นี่เพื่อนกับแห้การตอนทับที่ว่าขอนคงว่าอบอุ่เนี่ยกับขอนคงว่าดีร้ายเนาะแล้วสําหรับการแต่งเปลี่ยนเนาะก็คือว่าครูอาจารย์แต่ละท่านเพื่อนกับเอาใจใส่เนาะแหลกเปลี่ยนกับพวก์เนาะโว่าจะในลายพิซ่าที่ว่าเพจะนสอนนั่นแหละเพื่อนกับเหลกเปลี่ยนบทเรียนมาทั้งสซบะโปลาอันผู้ทศเพื่อนมีการ อา่านำสากฎหมายแนวใดเพิ่นเฮ็ดแนวใดในใน, न न <im> นวานั่นเนาะจาเนาะมื้อนี้เองก็ได้เรียนเกี่ยวกับากฎหมายอาญาทั่วไปเนาะแล้วก็กฎหมายปกครองทิ่นก็มีความเข้าใจนะก็มีความเข้าใจเนาะเพราะว่าบางอย่าง,ง,ง,งมันก็มีความไขคือกันหลายแต่ว่าบางอย่างมันก็สิมีจุดแตกต่างซึ่งว่าจุดแตกต่างันมันก็นจะมีบ่หลายเพราะว่าทั้งทั้งทั้งอ่าระบบการปกครองของ ทั้งสเผาเลาครับทั้งนี่มันก็บซมีบางจุดที่ว่าคือกันครับอ่ะก็นําเป็นการมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะโดยเว่าจะนําไปเบิงแล้วก็มีขอที่ไขครึ่งกันนะครับเพราะว่าก้นไม้ก็อาจจะเ,ร,เรียกว่าใกล้เคียงกัน,นหลายๆขอขน,น,นะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของเครือข่ายมิตรภาพโดยได้มูไลบ์มากโดยก็รก่อนของางไลกันไลอืมแล้วก ของมุ่งห้อนี่ก็เป็นว่าที่บัณฑิตเนาะเออไก่จะจบดีซี่แล้วไก่จบแล้วนะครับบันดิตมากทางเด็ตามสร้างครับทั้งเม่อบนหรือว่านักศึกษาทางเ้าก็ได้ไปแลกเปลี่ยนไปญุ่ยุ่นน้ำคือกันแมนบอกแมนทางพุ่นก็มาทางที่นะครับเห็นบอกว่ามือนี้จะไปทางใดกันต่ออ่าไม่ยิ่งมุ่งว่าบันดิตสิบ้าไปอร์นอ่าสิบ้าไปสนามกีฬา ไปออกกำลังกายบอกโอ้มากออกกำลังกายวันนี้ด้วยใสิพาไปไปปั่นจักยรยานม่อเออน้องตุย้ยได้มากในอยังกีฬาอ๋อมาตีแบดโอ้ตีแบดกัมีอยู่กกนี่ยู่อยู่ยยยมงม่อบนกัมีไปไปเลยไปเลยด้วนะครับอ่าแต่ละคนเดี๋ยวจากขออนุญาตนําไปเบิ่งกันแล้วกันว่าการออกกําลังกายนะครับบรรยากาศเป็นยังไงนะครับตอนนี้ไปเปลี่ยนชุดกันอ,อืมอักอยู่มใส่กัน พักอยูอ่โค้งแฮมของมหาลัยรอวู่เพ่โอ้ครับครับครับอ่ะมึอนี่ขอบคุณลหลายๆเด้อทั้งหาคนนะครับนี่คือ,น,อน้องตุ้ยปอพี่น้องหวานน้องไส้แล้วก็น,น้องดึกนะครับขอบคุณที่มาแลกเปลี่ยนอยู่มอว์วนนะครับแล้วก็หวังว่าคงจะนําประสบการณ์ดีๆไปใส่ในชีวิตนะครับแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อ,อกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จในเดือนท้องกันเรียนกันที่งานต่อไปเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจสุับขอบใจ น่าไปก่อนสมัยดีสวัสดีครับ